せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่130เยี่ยอี้ชิงมองสตรีตรงหน้าที่กัดริมฝีปากอย่างมีจริตจะก้านอย่างหงุดหงิด แล้วตวาดเสียงเบาอย่างอดไม่ได้ เจ้าเลิกวางมาดได้หรือไม่ ชายารองติงน้อยใจยิ่งนัก ชั่วดีอย่างไรนางก็เกิดในตระกูลบัณฑิต ที่ไหนจะเคยทำเรื่องน่าอายเช่นนี้ ย่อมต้องกระดากอายเป็นธรรมดา ใครบ้างที่ไม่รักศักดิ์ศรีตนเอง แต่รัชทายาทถึงกับเอ่ยปากเช่นนี้แล้ว นางก็ได้แต่ส่งเสียงครางหวิวด้วยใบหน้าแดงซ่าน เยี่ยอี้ชิงหันไปมองนอกหน้าต่าง ก่อนจะจับคนบนร่างกดลงกับเตียงอย่างหมดความอดทน เสียงที่กำซาบซ่านอารมณ์นี้ทำเอาคนข้างนอกถึงกับกระดูกอ่อนยวบ ดวงตาของวังโยหม่นแสง ในที่สุดก็หลับตาลงไม่คิดอะไรอีก ดวงจันทร์เคลื่อนคล้อยจากไป ดวงตะวันค่อยๆลอยเด่น เยี่ยอี้ชิงตื่นนอน ลุกขึ้นเปลี่ยนเสื้อผ้า พอเปิดประตูออกไป ก็เห็นวังโยถูกคุมตัวให้คุกเข่าอยู่ข้างนอก ใบหน้านางซีดเผือดไร้สีเลือด คิ้วเรียวขมวดมุ่น เยี่ยอี้ชิงเอ่ยเสียงเย็น ให้พวกเจ้าคุมตัว พวกเจ้าก็คุมตัวจริงๆสินะ องครักษ์ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดประสานมือกล่าว พระบัญชาของราชทายาท พวกบ่าวมิกล้าละเลย เยี่ยอี้ชิงปลายตามองคนที่ยังก้มหน้า เดินเข้าไปถาม ยังไม่ตายกระมัง หวังโยเงยหน้ามองเขาอย่างพร่าเลือน มุมปากโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้ม จนน้ำตาที่แห้งเหือดไปแล้วเอ่อท้นขึ้นมาอีกครั้ง รัชทายาท เบา เจ็บเหลือเกิน หัวใจพันบีบรัด เยี่ยอี้ชิงเม้มปาก ปล่อยตัวนาง แล้วประคองนางไปเข้านอน พะยะค่ะ องครักษ์รับคำสั่งแล้วหิ้วนางเข้าไป แต่พอเข้าไปในห้องก็ชะงัก มองเตียงที่ปูด้วยผ้าแพรเนื้อดี แล้วมองนางกำนัลที่เนื้อตัวสกปรก ชั่วขณะนั้นเกิดความลังเลทำอะไรไม่ถูก ยืนทื่ออยู่ทำไม พานางไปที่เตียงสิ เย่อี้ชิงตวาดเสียงต่ำ องครักษ์สะดุ้ง รีบพานางไปนอนลงบนเตียง ก่อนจะค้อมกายถอยออกไป ขาของนางไร้ความรู้สึกไปแล้ว หวังเยาเพ้อเบาๆ ยกมือกุมหน้าอกคิ้วขมวดมุ่น รู้จักเจ็บแล้วหรือ เย่อี้ชิงยืนมองนาง ด้วยสายตาเหยาะหยันอยู่ข้างเตียง เอ่ยถากถางว่า ตอนที่ถูกทรยศข้าก็เจ็บเหมือนกับเจ้า หวังเยาขดตัวแน่น สีหน้าย่ำแย่อย่างยิ่ง ริมฝีปากซีดเผือด เย่อี้ชิงดูแล้วเริ่มรู้สึกว่าผิดปกติ จึงรีบตะโกนสั่ง ตามหมอหลวงมา คนข้างนอกรับคำสั่งแล้วจากไปทันที เขานิ้วหน้า ยื่นมือไปอังหน้าผากหวังเยาไม่มีไข้ แต่ตัวเย็นเฉียบและมีเหงื่อออกเต็มตัว ไม่สบายหรือ เย่อี้ชิงนิ้วหน้า สตรีช่างวุ่นวายนัก กระทบนิดกระเทือนหน่อยก็ไม่สบาย อ่อนแอจนทนรับอะไรไม่ไหว หากรู้แต่แรก เมื่อคืนเขาคงไม่ขัดเคือง และเข้านอนไปโดยไม่แยแส คงให้คนนำตัวนางไปขังในตำหนักข้างก่อน ไม่นานหมอหลวงก็มาถึง พอจับชีพจรก็ตกใจ เหลือบมองเขาด้วยความหวาดหวั่น มีอะไร เย่อี้ชิงนิ้วหน้า พูดมาตามตรง รัชทายาท สตรีผู้นี้ตั้งครรภ์แต่มีสัญญาณว่ากำลังจะแท้งพะยะค่ะ ดวงตาหมอหลวงฉายแววสับสน จะรักษาครรภ์ไว้ก็ไม่ทันการแล้ว รัชทายาทให้นางดื่มยาขับเลือดเถิด แล้วให้หมอหญิงมาจัดการต่อ ราวกับอัศนีฟาดลงมากลางวันแสกๆ เยี่ยอี้ชิงมองอีกฝ่ายอย่างไม่อยากเชื่อ เจ้าว่าอะไรนะ สตรีผู้นี้กำลังแท้งบุตรพะยะค่ะ นางมีครรภ์ตั้งแต่เมื่อใด รูม่านตาพลันหดเล็ก หัวใจของเยี่ยอี้ชิงกระตุกอย่างแรง รักษาครรภ์ไว้ไม่ได้แล้วหรือ พะยะค่ะ เขาสูดหายใจเฮือก ก่อนคว้าหวังโยที่เจียนหมดสติขึ้นมาตะคอกถามอย่างไม่ปราณี เจ้าจงใจใช่หรือไม่ รู้ว่าตั้งครรภ์ก็ยังออกไปคุกเข่าอยู่ข้างนอกทั้งคืน เจ้าตั้งใจจะแท้งเพื่อให้เปิ่นกงรู้สึกผิดใช่หรือไม่ หวังโยถูกเขาตะคอกใส่จนได้สติกลับมาเล็กน้อย นางตอบอย่างมึนงง บ่าวตั้งครรภ์ตั้งแต่เมื่อใด อีก2 วันฤดูก็จะมาแล้ว เพียงแต่ระยะนี้รู้สึกปวดท้อง เยี่ยอี้ชิงรู้สึกจุกอยู่ในคอหอย เหมือนมีก้อนหินคาอยู่ เขาฝืนกลืนลงไป หลับตาแล้วผลักนางลงบนเตียงอย่างแรง จากนั้นก็หันหลังออกจากห้องไป ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ก็แค่ลูกของนางกำนัลคนหนึ่ง คลอดออกมาก็ไม่ได้มีสถานะสูงส่ง แท้งก็แท้งไป ศึกสี่แคว้นดำเนินไปอย่างดุเดือดดุจเปลวเพลิงลุกโหมรุนแรง เมื่อฤดูวสันต์มาเยือน เฟิงเย่อ่านรายงานการศึกที่ส่งมาบนโต๊ะของอินเกอจือ แล้วก็ไม่อาจอยู่นิ่งได้อีก แม่ทัพอินได้รับบาดเจ็บหรือ บาดเจ็บที่มือซ้าย แต่ไม่เป็นอะไรมาก อินเกอจือนิ้วหน้ามองครันที่ใหญ่โตของนาง เจ้าระวังหน่อย ฝ่าบาทตรัสว่ารอให้ยึดด่านอี้ซานได้ ก็จะเสด็จไปรับพวกเขามิใช่หรือ สตรีตั้งครรภ์มักวิตกกังวลง่าย เฟิงเย่ร้อนรนจนไฟจะลุกอยู่แล้ว เหตุใดจึงยังไม่ไปอีกล่ะเพคะ อินเกอจือหลุบตา คิดในใจว่าท้องเจ้าใหญ่ขนาดนี้ใครจะกล้าขยับไปไหน เดิมเขาต้องนำกำลังไปสมทบกับพวกเขาตั้งนานแล้ว หาไม่หากเกิดความล่าช้าระหว่างทางอาจไม่ทันการ แต่ว่า โอ๊ย จนป่านนี้แล้ว ยังมีอะไรต้องคิดอีก เฟิงเย่ผลักเขาทีนึง กระทืบเท้าเอ่ยว่า ทางแคว้นฉีก็ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อย แผนการของฝ่าบาทเชื่อถือได้เสมอ จะปล่อยให้ผิดพลาดไม่ได้เด็ดขาด เจ้าไม่อยากให้ข้าอยู่เป็นเพื่อนเจ้าขนาดนี้เชียวหรือ หวงตี้ปลายตามองนาง เอ่ยอย่างไม่ค่อยพอใจ ใครๆต่างก็บอกว่า สตรีคลอดบุตรล้วนอยากให้สามีอยู่เคียงข้างมากที่สุด เหตุใดเจ้าจึงผลักไสไล่ส่งข้าเช่นนี้ บ้านกับเมือง เมืองย่อมสำคัญกว่า เฟิงเย่นิ้วหน้า อย่าคิดว่าข้ากินข้าวในวังมากเกินไป จนไม่เหลือความแข็งแกร่งที่ทหารควรมีสิ อินเกอจื่อมุ่นคิ้วมองนาง กลางดึกเจ้ามักจะนอนไม่หลับ หากข้าไม่อยู่ ใครจะช่วยเอาหมอนหนุนท้องให้เจ้า ใครจะรินน้ำให้เจ้าดื่ม หลิงซูก็ยังอยู่ เช่นนั้นหากเจ้าออกไปเดินเล่น แล้วเดินไม่ไหวขึ้นมา หลิงซูอุ้มเจ้าไหวหรือ เกี่ยวก็มีเพคะ หวงตี้รีตา โมโหขึ้นมาแล้วจริงๆ ดูท่าจะมีเขาหรือไม่มีก็ได้สินะ อินเกอจือแค่นเสียงออกจมูกสะบัดแขนเสื้อออกจากตำหนักกลาง เป็นครั้งแรกที่เขาโกรธเฟิงเย่ สถานการณ์ยามนี้ใครไม่ร้อนใจบ้าง เขาเองก็ร้อนใจ แต่ตอนนี้ไม่ว่าเลือกทางใดก็ตัดสินใจลำบาก นางไม่ปลอบเขาก็ช่างเถอะ ยังจะไล่ให้เขาไปให้ได้ ดูเหมือนการที่เขาดูแลใส่ใจนาง เป็นแค่ความปรารถนาของเขาฝ่ายเดียว เหล่าข้าหลวงรอบด้านต่างมองด้วยความตกตะลึง หวงตี้ทะเลาะกับหวงโฮ่วแล้ว หวงตี้สะบัดแขนเสื้อออกไปจากตำหนักกลาง ข่าวนี้รู้กันไปทั่ววังอย่างรวดเร็ว และแพร่สะพัดไปทั่วทุกซอกทุกมุมของหลี่ตูเป็นเหตุให้เหล่าขุนนางใหญ่ที่อยากส่งบุตรสาวเข้าวังดีอกดีใจกันยกใหญ่ แม้พวกเขาจะลงนามในข้อตกลงว่าจะไม่ก้าวก่ายฝ่ายในของหวงตี้ แต่หากจู่ๆหวงตี้อยากรับสนมขึ้นมาเล่า พวกเขาย่อมยินดีที่จะเห็นมันเกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้ในอุทยานหลวงที่เต็มไปด้วยบุปผานานาพรัน จู่ๆก็มีแม่นางมากมายจับมือกันมาขวางทางที่หวงตี้ต้องเสด็จผ่านแล้วพากันถวายพระพร เหนียงเนียง หลิงซูวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในตำหนักกลาง คว้ามือเฟิงเย่พลางเอ่ยเสียงดัง เกิดเรื่องใหญ่แล้วเพคะ เฟิงเย่มองนางอย่างงุนงง เรื่องอะไรหรือ วันนี้ใต้เท้าเฉียวพาแม่นางมากมายเข้ามาในวัง ยามนี้รวมตัวกันอยู่ที่อุทยานหลวง ดูท่าคงต้องการให้ฝ่าบาทแต่งตั้งสนมเพคะ หลิงซูกระทืบเท้าด้วยความโมโห ใต้เท้าเฉียวผู้นี้ ครั้งก่อนก็ทำให้ฝ่าบาทไม่พอพระทัย เหนียงเนียงก็เป็นคนช่วยห้าม ไม่ให้ฝ่าบาทลงพระอาญาเขา ยามนี้กลับตอบแทนบุญคุณด้วยความแค้น เฟิงเย่เลิกคิ้ว บุตรสาวของใต้เท้าเฉียวออกเรือนไปแล้วนี่ หลานสาวก็เพิ่งจะ6 ขวบ คงยังไม่ถูกส่งตัวเข้าวังกระมัง ที่เขาเป็นคนพาเข้ามา น่าจะเพราะถูกใต้เท้าคนอื่นกดดัน เจ้าอย่าได้ถือโทษเขาเลย แต่ว่าหลิงซูมองครันใหญ่โตของผู้เป็นนาย เหนียงเนียงทรงพระครรภ์ฝ่าบาทก็ไม่ได้แตะต้องผู้ใดมานานแล้ว ทั้งยังเพิ่งจะมีเรื่องระหองระแหงกับเหนียงเนียงอีก พวกเขาส่งคนเข้ามาในยามนี้ ช่างไร้ยางอายนัก เฟิงเย่บีบแก้มที่ป่องด้วยความโมโหของอีกฝ่าย เอ่ยกลัวหัวเราะ ฝ่าบาทของเราเดิมก็มิใช่คนที่ยึดมั่นรักเดียว อดกลั้นมาได้นานขนาดนี้ก็เกินไปแล้ว หากเขาจะรับสนมตอนนี้ ข้าก็จะไม่ห้าม แม้จะเอ่ยเช่นนี้ แต่ในใจกลับรู้สึกอึดอัดยิ่งนัก นับตั้งแต่นางตั้งครรภ์ อินเกอจือก็ไม่เคยแนบชิดนางเลย กล่าวกันว่าบุรุษมักมีใจเป็นอื่นได้ง่ายที่สุดยามภรรยาตั้งครรภ์ การที่เขาอดทนมาได้หลายเดือน นางก็คิดว่าน่าทึ่งมากแล้ว หากจะบังคับฝืนใจก็คงไม่ได้ นางไม่บังคับจริงๆนะ หากวันใดใจเขาเปลี่ยนไป และคิดที่จะโปรดปรานคนอื่น นางก็แค่จะวางยาพิษเขา แล้วให้บุตรของตนสืบทอดบัลลังก์ต่อเสียเลย ใบหน้าที่เมื่อครู่ยังเศร้าหมองพลันเปลี่ยนเป็นดุดัน หลิงซูสะดุ้งโหยง เหนียง เหนียงเนียง พวกเขาอยู่ที่ใดนะ เฟิงเย่ลุกขึ้นกำหมัด ปากยิ้มแต่ตาไม่ยิ้ม เราไปดูเรื่องสนุกกันเถอะ หลิงซูเสียวสันหลังวาบ เข้าไปประคองนางด้วยความระมัดระวัง พวกเขาอยู่ที่อุทยานหลวงเพคะ ไปกัน ห่วงโฮ่นำนางกำนัน3คนและขันที8คนเดินอาดอาดตรงไปยังอุทยานหลวง แต่พอไปถึง เอ๋เหตุใดทุกคนจึงคุกเข่ากันหมดเล่า ร่างในแพรพรรณสีสันสดใส คุกเข่ากับพื้นกันเป็นแถว เฟิงเย่กวาดตามอง ก็พบว่าล้วนเป็นแม่นางน้อยสดใสน่ารัก วัยแรกแย้มกำลังพอเหมาะ พอมองต่อไปก็เห็นเว่ยเสี่ยวตี้นั่งอยู่บนเก้าอี้ด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ นี่มันเรื่องอะไรกัน เฟิงเย่งุนงงเล็กน้อย รวบแขนเสื้ออย่างสงบเสงี่ยม เดินผ่านแม่นางเหล่านั้นอย่างระมัดระวังไปหาอินเกอจื่อถามว่า พวกนางทำอะไรผิดหรือเพคะ พวกนางไม่ได้ทำอะไรผิด อินเกอจื่อเอ่ยเสียงเรียบ คนที่ผิดคือคนที่ส่งพวกนางเข้ามา เฟิงเย่กระพริบตาปริบๆ หากไม่ผิดแล้วท่านให้พวกนางคุกเข่าทำไม เราเสียใจนัก อินเกอจื่อเหลือบตาขึ้น จ้องลึกเข้าไปในดวงตานาง เอ่ยเสียงเย็นชา ห่วงโฮ่พวกนางไม่รู้ว่าเหตุใดเราจึงโกรธ แล้วเจ้ารู้หรือไม่ หา เฟิงเย่มึนงง กำลังจะส่ายหน้า แต่ศีรษะกลับถูกเขาตรึงเอาไว้เสียก่อน เขาลุกขึ้น มองนางพลางทอดถอนใจ ยังเป็นเจ้าที่เข้าใจเรา เฟิงเย่อึ้งงานคิดในใจ ขออภัย แต่ข้าไม่เข้าใจจริงๆ ก่อนขึ้นของราชย์เหล่าขุนนางรักได้บรรลุข้อตกลงกับเรา บอกว่าหากเราขึ้นของราชย์พวกเขาจะไม่ก้าวก่ายฝ่ายในของเราเด็ดขาด น้ำเสียงทุ้มต่ำเปี่ยมไปด้วยความเจ็บปวด ทว่ายามนี้ขุนนางรักที่เราเชื่อใจเสมอมา กลับผิดคำสัญญา ฝ่าบาท แม่นางใจกล้าคนหนึ่งนิ้วหน้าเอ่ยว่า ทูลฝ่าบาทเพื่อทรงทราบ วันนี้คุณหนูตระกูลต่างๆเข้าวังมาด้วยความตั้งใจของตนเองมิใช่เพราะคำสั่งของผู้อาวุโสในตระกูลเพคะ เข้าวังมาด้วยความตั้งใจของตนเอง เพคะ แม่นางที่สวมชุดสีเขียวมรกตข้างหน้ายืดหลังตรง พวกหม่อมฉันชื่นชมในรูปโฉมและความองอาจสง่างามของฝ่าบาท จึงขอร้องให้คนในตระกูลยินยอมให้เข้าวังมาเข้าเฝ้าฝ่าบาท พวกหม่อมฉันไม่เรียกร้องสถานะหรือตำแหน่งใดๆ ขอเพียงพระเมตตาจากฝ่าบาทเท่านั้น พูดพลางค้อมศีรษะจรดพื้น เฟิงเย่เห็นเช่นนี้ก็คิดในใจว่าเด็กคนนี้ช่างเจรจานัก พอนางเงยหน้าขึ้นมา เอ๋ รูปโฉมก็ไม่เลวเสียด้วย สตรีเช่นนี้ไม่แน่ว่าอินเกอจื่ออาจจะสน ยังคิดไม่ทันจบ เสียงเย็นชาของอินเกอจื่อก็ดังขัดจังหวะความคิดของนาง ขอให้เราเมตตาหรือ วาจาเจือแววเหยาะหยันนี้ทำเอาแม่นางทั้งกลุ่มก้มศีรษะลงต่ำ เด็กสาวที่เป็นตัวนำถึงกับกลัวจนตัวสั่น อินเกอจือเดินไปหยุดตรงหน้าแม่นางคนนั้น โน้มตัวลงเล็กน้อยเอ่ยว่า เงยหน้า แม่นางชุดเขียวพลันลิงโลดใจ คิดว่าตนมีหวังแล้ว รีบเงยหน้าขึ้นมองเขาทันที พร้อมกับส่งยิ้มหวาน ขี้เหร่เกินไป สีหน้าแววตาของอินเกอจือนิ่งสนิท เขาส่ายหน้าพลางเหยียดตัวขึ้น ชี้ไปทางเฟิงเย่ เอ่ยเสียงเรียบว่า อยากได้ความเมตตาจากเรา เว้นเสียแต่จะมีรูปโฉมเหนือกว่าห่วงโฮ่ของเรา ไม่เช่นนั้นก็อย่าแม้แต่จะคิด คำพูดนี้ไม่มีการไว้หน้าใดๆทั้งสิ้น ทำเอาเหล่าแม่นางถึงกับสะอึก เฟิงเย่หลุดหัวเราะ จู่ๆก็นึกถึงตอนอยู่ในลานฝึกทหารแคว้นอู่เมื่อนานมาแล้ว ตอนนั้นมีคนชี้มาที่นาง ด้วยสีหน้าเรียบเฉยไร้อารมณ์ พูดว่า สตรีผู้นี้หน้าตาธรรมดา หากมีผู้ใดด้านล่างคิดว่าตนรูปโฉมเหนือกว่านาง ผู้น้อยก็จะรับเป็นศิษย์ ตอนนั้นเหล่านางนกขมิ้นนกนางแอ่นที่อยู่เบื้องล่าง ล้วนแต่เป็นแม่นางแคว้นอู่ที่สวมชุดเกราะมาขอกราบเป็นศิษย์ของเขา กาลเวลาผ่านไป สถานการณ์กลับเหมือนกัน ยังคงเป็นเขาและนางเหมือนเดิม แต่ยามนี้อินเกอจือได้เปลี่ยนการใช้ประโยชน์จากอุบายนี้ มาเป็นการปกป้องอันแสนอ่อนโยน โชคชะตาช่างเป็นสิ่งที่น่าสนใจนัก อินเกอจือหันมาเห็นรอยยิ้มชวนหวั่นไหวของเฟิงเย่เข้าพอดี ในตาของเขาลุ่มลึกพยักหน้าน้อยๆ ยังคงเป็นใบหน้าเจ้าที่รื่นตาเราที่สุด พูดจบก็จูงมือนางเดินกลับตำหนักหลงเสียน เอ๋ พอได้สติกลับมา เฟิงเย่ก็เลิกคิ้วถามว่า แล้วพวกนางล่ะเพคะ จะปล่อยไว้อย่างนั้นโดยไม่สนใจหรือ ไม่สนใจ อินเกอจือเอ่ย เดี๋ยวกลับไปค่อยเอาเรื่อง พรุ่งนี้ขุนนางในราชสำนักทุกคนจะต้องคุกเข่าสำนึกความผิดต่อเรา ความสามารถในการทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ รวมกับพรสวรรค์การแสดงอันล้ำเลิศของเขา พวกกระดูกแก่ในราชสำนักจะเป็นคู่ต่อสู้เขาได้อย่างไร เฟิงเย่ยิ้มส่ายหน้า เดินตามเขาพลางเอ่ยเย้าแย่ ไม่โกรธหม่อมฉันแล้วหรือเพคะ เดิมก็ยังโกรธอยู่ อินเกอจือมองตรงไปข้างหน้าด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่ตอนนี้ไม่โกรธแล้ว เขาโกรธนาง นั่นเป็นปัญหาภายในระหว่างสามีภรรยา แต่หากมีคนจ้องฉวยโอกาสแทรกเข้ามา เขาก็ยังคงรักห่วงโฮ่ของเขา ทั้งนางยังกำลังตั้งครรภ์ลูกของเขา สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตคือภรรยากับลูกมิใช่หรือ ไม่โกรธแล้ว ถึงเวลาต้องออกศึก ก็ทิ้งกวนจื่อไว้คอยคุ้มกันนางแล้วกัน หวงตี้คิดตกก็มีสีหน้าอ่อนโยนขึ้นไม่น้อย พาหวงโฮ่กลับมายังตำหนักหลงเสียน ให้หมอหลวงตรวจชีพจร แล้วป้อนนางกินข้าวดื่มน้ำ ครั้งนี้เรื่องที่เรานำทัพด้วยตนเองเป็นความลับ ตกดึกในห้องทรงพระอักษร อินเกอจื่อเรียกคนสนิททั้งหมดมาประชุม กำชับด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม ปิดข่าวให้สนิท ห้ามแพร่งพรายออกไปเป็นอันขาด ทำให้เหมือนเราอยู่เป็นเพื่อนห่วงโฮ่ในวังตลอด ห่วงโฮ่ก็ต้องร่วมแสดงละครตบตาด้วย ช่วยเราจัดการราชกิจบางอย่าง แต่จะให้นางหักโหมไม่ได้ ฎีกาที่สำคัญ ส่งมอบให้ซานกงไปหารือและตัดสินใจกัน เข้าใจหรือไม่ รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ ทุกคนตอบรับพร้อมเพรียง เว่ยเสี่ยวตี้สั่งการเรื่องอื่นๆต่อ เมื่อทุกคนถอยออกไปแล้ว จึงหันไปเอ่ยกับกวนจือ คนที่ติดตามเราไป ไม่จำเป็นต้องมีวรยุทธ์ดีมากนัก ให้คนฝีมือดีอยู่ในวัง กวนจือก้มหน้ารับคำสั่งเบาๆ ธงศึกโบกสะบัด เพียงพริบตาก็ถึงเวลาที่หวงตี้ต้องออกเดินทาง ฉากหน้าทำทีเป็นว่าแม่ทัพใหญ่คนหนึ่งนำกำลังเสริมไปสมทบทางชายแดน แต่อันที่จริงแม่ทัพใหญ่คนนี้ก็คือเว่ยเสี่ยวตี้ เขาสวมชุดเกราะเงิน ถือดาบฉางเตาวงเดือน องอาจหน้าเกรงขาม ยืนตระหง่านอยู่หน้ากองทัพ อินเกอจือหันกลับไปมองทางวังหลวงอย่างไม่วางใจ เอ่ยกับกวนจือ เจ้าต้องดูแลห่วงโฮ่ให้ดี หากผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย เราจะลงโทษเจ้า กวนจือตัวสั่น กลืนน้ำลายเอื้อก พะยะค่ะ นึกถึงสีหน้าอาลัยอาวรณ์ของเฟิงเย่ตอนเปลี่ยนชุดให้เขาเมื่อเช้า อินเกอจือก็รู้สึกทรมานใจ เขาหันหัวม้าออกเดินทางทันที เพื่อที่จะรีบออกจากหลี่ตูให้เร็วขึ้น อินเกอจือแบ่งกองกำลังออกเป็น16กองพัน เร่งเดินทางไม่หยุดพัก ไม่ถึงครึ่งเดือนก็มาถึงชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือ เพิ่งจะผ่านด่านก็ได้รับคำเชิญจากเยี่ยอี้ชิง ถึงห่วงตี้แคว้นเว่ยเดินทางมาเหน็ดเหนื่อย อี้ชิงและหวังโยวเตรียมสุราจัดเลี้ยงถวายการต้อนรับที่เรือนแรมไหลเฟิง ประมาณยามเยารอการมาถึงของพระองค์ หวังโยวอินเกอจื่อมองชื่อนี้แล้วแค่นหัวเราะเบาๆ คิดในใจว่าเยี่ยอี้ชิงจงใจใส่ชื่อนี้เข้ามา เพื่อบีบให้เขาไปพบใช่หรือไม่ แค่สตรีธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขา อย่างมากก็สามารถดึงความสนใจของเฟิงเย่ได้ แต่จะใช้เป็นเบี้ยต่อรองอะไรได้ อินเกอจื่อขย้ำจดหมายโยนลงกระถางไฟ ตะโกนออกไปด้านนอก หนิวจื่อช้าง พะยะค่ะ คนด้านนอกขานรับแล้วเข้ามา ทั้งที่เป็นฤดูเหมันที่อากาศหนาวจัด แต่เขากลับเหงื่อออกท่วมตัว เหลือบมองหวงตี้อย่างหวาดหวั่น เดิมคิดจะให้เขาไปส่งสาร แต่เห็นท่าทีของอีกฝ่าย อินเกอจื่อก็หรี่ตาถามว่า เกิดเรื่องหรือ ไม่มีพะยะค่ะ หนิวจื่อฉางส่ายหน้ารัว กลืนน้ำลายแล้วเอ่ยอย่างสั่นเทา เมื่อครู่ข้าน้อยตรวจนับกำลังพลใต้บังคับบัญชาฝ่าบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ หืม เห็นถึงความผิดปกติ อินเกอจื่อจึงยื่นมือไปคว้าคอเสื้อเขาจ้องอย่างดุดัน พูดมา เกิดอะไรขึ้น หนิวจื่อฉางพลันขาอ่อนยวบ เข่าทรุดกระแทกพื้นดังตึก เอ่ยปากสั่น ข้าน้อยเพียงแค่คาดไม่ถึง ที่กวนชิงกลับมาอยู่ข้างกายฝ่าบาทแล้ว กวนชิง อินเกอจื่อมองเขาอย่างไม่เข้าใจ ตอบสนองไม่ทันชั่วขณะ กวนชิงมิใช่กวนชิงเย่หรอกหรือ และกวนชิงเย่ก็คือเฟิงเย่มิใช่หรือ เฟิงเย่บำรุงครันอยู่ที่หลี่ตูนี่ ที่บอกว่ากลับมาอยู่ข้างกายเขาหมายถึงอะไร
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ